ก็สวัสดี <coughs> ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอน นะครับ เติมเงินด้วย True Wallet แล้วกัน ช่วงนี้โควิดระบาดก็ไม่ต้องไปเซเว่น เนาะ ช่วยๆกันนะครับ สำหรับเกมเมอร์ทั้งหลายหรือใคร ที่ต้องใช้ บัตรทรูมาเป็นสลิปนะ ก็เข้ามาแอป True Money Wallet นะโหลดมาเลยนะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ นะ ต่างๆลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ เข้ามาหน้าหลัก นะครับ นี่ฮะ มันอยู่ คำว่าบัตรเติมเงินนะเองเลื่อนมากลางๆ แล้วเราก็จะเห็นเนี่ย ซื้อบัตรเงินสดนะก็กดคลิกเข้าไปง่ายสมัยนี้ง่าย ครูมี135ครูก็เติมสัก90 บาทพอ นะ สีมันก็เนี่ยเติม90พอแล้วก็ บัตรโทรศัพท์ผู้รับบัตรเงินสดนะฮะก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เรา นะครับ ก็กดคำว่าถัดไป นี่นะ ชำระด้วย True Money Wallet นะฮะก็กด ไป นะครับแล้วก็มี OTP มานะครับ กดยืนยัน OTP ไป นี่ฮะ ได้แล้วสลิปมันก็มาแล้ว นะฮะรหัสบัตรเติมเงิน ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ใครก็จะเอาไปเติมอะไรก็ ที่สะดวกนะครับ ช่วงนี้โควิด -19 ก็ ปลอดภัยไว้ก่อนนะเติมผ่านแอป ดีกว่านะครับ โอเค ก็ รหัส นะ True Money Wallet ก็ จะไม่เบลอนะครับก็จะเหมือนแจกฟรีแล้วกันให้ นักเรียนเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ที่ให้กำลังใจผมติดตามผมนะ ครับก็ สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณครับ